แสบท้องเลย
โอ้ย แสบลิ้น
พอดีว่าเป็นหยัง
แต่พอเช้ากินไม่เป็นบกพริกแห้งไหม
อืมว่าเป็นหยังซื่อๆอยู่
อืม กินละ
คือเป็นเรียบลิ้นงามๆไปเบิ่งแหน่
บะ
ผีขโมดก็จะไปลงผีขโมด
ปีกระหัง
พี่น้องพี่น้องเรื่องวันโตอีหยังเด็ดดิ
กระหัง
จะเป็นไซส์ดีค่อยไปกัน
อืม ไปซื้อ
นาย
อะไรคะ
บอกก็ไปแล้วล่ะผู้หาเราบ่นอนถ้าบอก
ผู้ผานอนเด้อคือผู้สาวบ่มักเด้
แต่ว่าเรียนมักเจ้าซ้ำ
มักภาษาก็มัก
มักกินมันเลียใจหลายนาทีเนาะ
อืม ซุมื้อนี้มันก็เบิ่งนิดหน่อย
แม่ไปหาผู้บ่าวแล้ว
หน่อยซุมื้อนี้มันซุมื้อ
มันเบิ่งแต่มันบ่ปาก
ซุมื้อนี้ มันเบิ่งแต่มันบ่ปากมันมันเครียดอยู่เด้ มันบ่ปาก
แล้วบอกเมษาเนี่ยเป็นหนักอยู่อาการ
เอ้ ยหัวของมันเลยไปสิบ่เบิดปันได้นี่
สองคนนั้นไปกินก่อนแล้วฝากซื้อน้ำปั้นกันนะ
โอ้โหโอ้ไปตลาดไม่ได้หรอกพอแล้ว
ฝากซื้อน้ำแน่ เอาซื้ออยู่คาราบาว ไอ้ยังนายอยู่ใส่นะซีเจบ่ได้เตะ
คุณนายคุณคาราบาว
ลำบาก เนี่ย
คาราบาว คาราบาวหนึ่ง
ฮะ อยากกินโกโก้ไหม
กินเบิดละคนแล้วเนาะสิถอนได้แล้ว
เอ้ย อันนั้นไอ้ที่นมมีอยู่หน้าหน้าไอ้
หนาวัดบ้านของมดแดงกันแต่
บ่แม่น หน้าไอ้
พี่ดาวอยู่ไหนอ่ะ
อยู่หน้าไอ้โรงพยาบาลไหมหน่อย
เช้าเอากันห่วย
โอ้
อยู่ไหนนะ
ไอ้สม
ไทชง
ไทยสงเหรอ อยากกินน้ำอ่ะฝากซื้อน้ำเนี่ย
กินตำบักหุ่งเราเพชรพี่ดาอยากกินมันหวาน
น้ำน้ำซีเจอ่ะ
ลูกยางซีเจซีเจ
หรือจะเอาหรือจะเอาบ้านสว่าง
เอาซีเจเอาซีเจพอดี
ว่างเราบ่ไปหรอกเราไปเห็นแล้ว
เดี๋ยว
อืมเราบ่ปืนบ้านสว่างเนาะพี่ดาเราไปเห็นแล้ว
เดี๋ยว <laughs> เอาซีเจได้ไหมอ่ะ
ทางผ่านทางผ่าน
เออนี่คืออะไรได้ไหม
โอเค จ้า
โอเคจ้ะขอบคุณค่ะ
แยกแยกน้ำแข็งนะ
ร้านนี้ของนมหวานแซ่บแซ่บเนี่ยร้านข้าวปุ้นก้อยเนี่ย
นั่นไหน จ๋า เซเว่นมันมีมันลดอยู่แต่ว่าโปรมันมันเป็นอะไรแต่ว่ามันไม่อร่อยเท่าซีเจดอกพี่ซีเจน่ะมันอร่อยกว่า
มันบ่แซ่บพี่ดา ขนมหวานที่ร้านนี้แซ่บแซ่บเนี่ยคนกินข้าวปุ้นก้อยมัน
โอ้ยข่อยซื้อมากินหาชุดมือนั่นก็อิ่มเร็ว ของหวานไม่ยังในยุร้านนั่นน่ะ พี่พี่หน่อยฝากถาม
บ่มากินจ้ะมากินมากินจ้ะ
รวมมิตรเอาไหม
รวมพี่ด้วยไหม
เพิ่นสิกินเขาวเพิ่นกินมันว่าของเจ้าดอกเพิ่นหากินเขาว
เอาโอเคเดี๋ยวน้องส่งไปเจ๊
เพิ่นกินเขาวอยู่
จ้าจ้าจ้า เอาอย่าง
อ๋อ
โกโก้
อืม
บ่เอาสิได้ออกเนาะไปสอบไปกินแล้ว
โกโก้สอง โดนๆกินน้ำ
โอ้ยเรื่อง
เด้
บอกต่อหน้าบ้านน้องหน้าวัดบ้านน้องมะแดงน่ะพวกพี่เขาจนว่าจนว่าสนิทกันจนต้องอ่านไปลอง
อืม อืม
น้ำมดแดงใส่
มีให้
แซ่บอย่างเงี้ยทักไปสองห้องเดียว
ลูกเคยแบบพระแบะพระแบบเจ้ากินอยู่แถวนึงตอนเข้าไปอัน
โอ้ อืม
ผู้ใดไปน้ำ
ไม่ได้ไปไปแตนเหรอมั้ง
พี่จันแต่เจ้าไม่ได้ไปเหรอ
อืม
ไปแฮะ
ไปเอาชุดอหย่างนี้อย่างนั้นแล้วตอนนั้นเขาไปอย่างกันวะ
ไม่ได้ไป
พาแหละไปซื้อ
ไปน้องมาได้มาแซ่บ ไปว่ากินเรื่องหัวขอติดใจนะ
ตะกี้พี่กินกระทะแถวว่าตะกี้เราขายยี่สิบเองเขาขายยี่สิบห้าแล้วเพิ่มนะมื่อนี้ตะกี้กินตะกี้กินซาเวียไปมั้งแล้วเห็นแห้งเข็มคนเนี่ย
เป็นเรื่องกันของเขาเรื่อง
นิดเดียวเอง
ทำของเขาแซ่บหลายเผ็ดเผ็ดเสร็จแล้ว
จนว่าพี่เบื่อเดี๋ยวนี้ไปกิน
เออ
ไปกินกาแฟเลย กาแฟเราหอมคือเมซอนเลยหอมแซ่บแบบเข้มข้น
ข่อยมัก ข่อยมักแต่นมหมีแหมนมหมีโกโก้คั้น แซ่บ
นมหมีปัน
อืม
อัน
อืม มี
ย้ายอัน
มีอย่างอันไม่บ่แซ่บ
ไม่เอาก่อน
มีอย่างอันไม่บ่แซ่บ
มีอยู่ยัง เยลลี่หัว
ฮะ
มันก็มีผัวพร้อมเยลลี่ก็เยลลี่เบบี้
หือ
เฮ้ยวันนี้จะกินยังไง
บ่ฮู้
อ้าวเฮ้ยบ้าหืดเลย
บ่เผ็ด
ย้ายแล้วสิบอกเลยสูเสือได้ไหมกูนั่นว่าเป็นร้านนี้น้องกูจำได้สูก็บ่เสือนี้น้องมาแต่นั้นกูบ่กินเขากินอะไรประจำเลยแล้วยังหูเลยมันเข้มข้น
นั่งกินไป ไป คุยกันก่อนดนดนหัวกัน
โอ้ย คักของหัว
อืมนั่งจากโดนหัวเป็นบ่ายโมง เที่ยงที่สิบ
ตามตามเลยไม่กินเลยเนาะ
แซ่บค่ะ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะจ้า